โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่คลองชลประทานนะครับ อยู่จังหวัดสกลนครอำเภอสว่างแดนดินนะฮะ นี่สวยมากเลยนะครับ ธรรมชาติมากๆเลย ก็เห็นธรรมชาติสวยงามนี้ผมก็นึกขึ้นมาได้เรื่องหนึ่งที่อาจจะเป็นข้อมูลดีๆให้เพื่อนๆได้นะครับ คือเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่อาจจะดีที่สุดสำหรับเราจะเป็นอาหารประเภทไหนนะครับ ก็มีไอเดียสั้นๆหนึ่งที่ผมเคยอ่านนานมาแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับ บอกว่าจำไม่ได้จริงว่าแหล่งซอสนี้มาจากไหน แต่ว่าพอฟังแล้วมันก็อาจจะ make sense ในระดับหนึ่งนะครับ อาหารที่ดีที่สุดสำหรับเราเนี่ยจริงๆก็คืออาหารที่บรรพบุรุษหรือพ่อแม่เราเนี่ยกินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว อย่างเช่น สมมุติคนไทยนะครับก็จะเป็นข้าวอะไรพวกนี้เนาะข้าวขาวหรือว่าอาหารต่างๆ ถ้าเป็นคนอินเดียอาจจะเป็นพวกแกง พวกเครื่องเทศ ถ้าเป็นชาวยุโรปอาจจะเป็นชีส เป็นเนื้อดิบอะไรพวกนั้นนะครับ ซึ่งเขากินมากันมาเป็นหลายร้อยปีแล้วนะครับ แล้วก็ ดี เอ็น เอ หรือว่าพวกน้ำย่อย เอนไซม์ต่างๆเนี่ยมันก็เกิดการปรับตัวนะครับวิวัฒนาการ อย่างเช่นทำไมชาวเอสกิโมเนี่ยถึงกินปลาดิบกินแซลมอนตกปุ๊บขอดขอดเกล็ดกินได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าเขาอยู่ตรงนั้นมานานแล้วนะครับ มันก็คือธรรมชาตินั่นเองธรรมชาติก็ทำให้เราพัฒนา develop เพื่อที่จะอยู่รอดกับสภาพแวดล้อมเหล่านั้น ก็ถ้าเกิดเอามาปรับประยุกต์ใช้ในเรื่องสุขภาพหรือว่าฟิตเนสเนี่ยเราจะเคยได้ยินข้อมูลที่ได้ยินกันบ่อยมากเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับกลูเตนนะครับกลูเตนเนี่ยจะมีประชากรที่แพ้กลูเตนอยู่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งหมายความว่าน้ำย่อยเขาหรือเอนไซม์เขาเนี่ยหรือร่างกายเขาเนี่ยต่อต้านสารจำพวกนี้ แต่มนุษย์บางคนนะครับเพื่อนๆบางคนก็สามารถที่จะ develop เอนไซม์ช่วยย่อยน้ำย่อยพวกนี้ขึ้นมาได้ แต่บางคนก็จะไม่ได้นะครับ ก็จะมีอาหารประเภทที่เป็นแบบ gluten free มารองรับประเภทนี้อยู่ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟิตเนสโดยตรงเข้าไปอีก อย่างเช่นการแข่งขันเนี่ยเพื่อนๆที่เล่นเพาะกายเนี่ยก็วีสุดท้ายทุกคนนะครับต้องเคยได้ยินคำนี้แน่นอนก็คือการโหลด carb เอ๊ะโหลด carb โหลดไม่เข้าว่ะมึงอ่าเคยได้ยินไหมโหลด carb โหลดไม่เข้าโหลดขนมปังพิซซ่ากูโหลดก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ฟูร่างกายปฏิเสธต่อต้าน เพราะว่าไปโหลดแบบว่าไอ้สิ่งที่เขาอยากจะกิน แต่ไม่ใช่สิ่งที่ร่างกายเขาต้องการ เข้าใจไหมคุณอาจจะอยากกิน cheat meal อยากจะกินโดนัทอยากจะกินพิซซ่าแต่ว่า
Try a little taste.
I can't. I can't.
ร่างกายเขาปฏิเสธอ่ะเขาไม่เอาแล้วอ่ะไม่เอาไม่เอาอันนี้ก็มันไม่ใช่สิ่งที่ร่างกายเราย่อยได้ดีนะครับ ก็เราสามารถนำข้อมูลประยุกต์ไปใช้เรื่องนี้ได้เลยนะครับ เรื่องฟิตเนสโดยการทดลองกับตัวเองดูว่า carb ประเภทไหนอาหารประเภทไหนย่อยดีกับเรา บางคนย่อยเนื้อได้ดีกว่า บางคนย่อยปลาได้ดีกว่า บางคนย่อยไก่ย่อยหมูได้ดีกว่า ก็ต้องลองดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราอยู่แล้ว มันไม่มีทางไหนที่จะทราบได้นอกจากว่าเราต้องทดลองกับมัน ธรรมชาติบางเรื่องเนี่ยเขาก็กำหนดมาให้เรียบร้อยแล้ว เราก็อาจจะปฏิเสธตรงนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ทดลองดูนะครับว่าเอาไปใช้ตรงไหนได้บ้าง เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ แต่ก่อนก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต่างกันมากขนาดนี้นะ แต่ว่าพอแบบเรามาลงทุนกับมันจริงๆอ่ะ เฮ้ยเราเปลี่ยน food เลย เปลี่ยนแหล่งพลังงานของเราเลยนะครับ แหล่งโปรตีนของเรา building block ของเราเลย มันเห็นผลชัดเจนถึง